สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไปกันที่สำนักงานศึกษาธิการภาคสอง ร่วมกับภาคธุรกิจเพื่อสังคมค้นหาศักยภาพนักเรียนสำหรับประกอบอาชีพในอนาคตผ่านระบบออนไลน์ค่ะ
วันนี้
สำนักงานศึกษาธิการภาคสองร่วมกับบริษัท Advisory จำกัด
ได้ นัดหมายทุกท่านมาเพื่อมีเรื่องจะแจ้ง ในประเด็น
ซึ่งเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจเพื่อสังคม
ทำงานในลักษณะที่เรียกว่าเราเราพยายามจะลงไปถึงตัวผู้เรียน
จัดโครงการส่งเสริมการแนะแนวผ่านระบบออนไลน์เพื่อค้นหาศักยภาพ
solution สำหรับที่จะมาใช้ในการพัฒนาเยาวชน ทั้งหมดนี้ฟรีฮะเข้ามาทำงานร่วมกันโดยที่
ความชอบความสนใจและการตั้งเป้าหมายในการประกอบอาชีพของนักเรียน
เอาเอาเอาเด็กเป็นตัวตั้งแล้วก็เรียกว่าเป็นการจับมือร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคอย่างนี้ครับเราจะ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนสามารถค้นหาศักยภาพตนเองด้านอาชีพ เกิดความตระหนักรู้เข้าถึงข้อมูลด้านอาชีพต่างๆ
ให้ มี ชั้นมสาม ในโรงเรียนที่อยู่ในห้าจังหวัดนี้นะครับ
อีกทั้งสามารถเรียนรู้กระบวนการตัดสินใจด้วยตนเอง
เข้ามาประเมินตัวเองผ่านระบบ
ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้สะท้อนตัวตนและความสนใจของนักเรียนผ่านระบบออนไลน์พื้นฐาน
ในการ ในการเข้าระบบแล้วก็การประเมินตนเอง รวมทั้งใช้ข้อมูลในการแนะแนวเรื่องอื่นๆหลังจากนั้นเข้าระบบแล้วก็มา
ของอารยสถาปัตย์
มาประเมินตนเองผ่านระบบนะครับ
รวมถึงมีเป้าหมายให้ครูแนะแนวสามารถนำข้อมูลไปใช้สนับสนุนการให้คำปรึกษานักเรียนในการเลือกเส้นทางศึกษาต่อ
แล้ว ลองร่วมกับทาง Advisory เนี่ยก็จะเอามาวิเคราะห์ จะนำเสนอข้อมูลออกเป็นสามระดับนะครับ
และการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ
คืออันแรกคือข้อมูลรายบุคคลที่ feedback ให้กับเด็ก Advisory นะครับเป็นคนอธิบายให้ฟังในเชิงระบบนะครับแต่ว่าอันแรกก็คือข้อมูลระดับบุคคลในเด็กเราวางแผนว่าผลที่ออกมานี่จะนำไปสู่การเสนอ ผลการวิเคราะห์ให้กับกสจ ทั้งห้าแห่งนะครับทั้งห้าจังหวัดเพื่อที่ใช้ในการวางแผน ในการจัดการศึกษาในอนาคตแล้วก็อาจจะใช้เชื่อมโยงกับ สถาบันซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาหรือว่าสถาบันอาชีวศึกษาในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะ จัดโปรแกรมหรือว่าทำกิจกรรมที่จะส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของของน้องๆกลุ่มนี้ในอนาคตคือข้อมูลประมาณ หนึ่งหมื่น คนนี้เราก็จะเห็นทิศทางพอสมควรนะครับว่าเด็กสนใจอาชีพอะไรเด็กมีศักยภาพด้านไหนเป็นยังไงบ้างซึ่ง มันก็จะนำไปสู่การวิเคราะห์ในเชิงสัดส่วนได้ว่าควรจะต้องส่งเสริมการศึกษาในระดับ อาชีวศึกษายังไงหรือว่าส่งเสริมให้เด็กเข้าสู่ระบบอุดมศึกษายังไงบ้างนะครับก็จะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นข้อมูลเรียกว่าเป็นสารสนเทศสำคัญสำหรับกสจที่ใช้ในการวางแผนในอนาคตได้ครับ พ่อแม่ก็จะคาดหวังกับลูกมากว่าอยากอย่างน้อยที่สุดต้องให้จบปริญญาตรีหรือว่าต้องจบมามีงานทำหรือรับราชการอะไรทำนองนี้นะครับทำทำงาน ทำงานดีๆอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเด็กแต่ละคนเนี่ยศักยภาพก็จะไม่เหมือนกันความสนใจก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ความถนัดหรือว่าสิ่งที่เขาสนใจในอนาคตเนี่ยมันมีความหลากหลายในตัวเด็กการที่เครื่องมือตัวนี้จะเข้ามาช่วยในการที่อย่างน้อยนี่เด็กเขาจะรู้ตัวเองเขาจะได้มีโอกาสในการคุยกับผู้ปกครองว่าหรือผู้ปกครองก็จะได้ทราบว่าลูกของตัวเองเนี่ยชอบอะไรอยากเรียนอะไรหรือว่าคิดฝันเรื่องอนาคต ในการประกอบอาชีพยังไงบ้างอย่างน้อยที่สุดก็จะเป็นเรียกว่ามี มี ข้อมูลที่จะทำให้ พ่อแม่ผู้ปกครองกับลูกนี่ได้คุยกันได้คุยกันได้ได้ได้ ได้วางแผนร่วมกันในอนาคตว่าจริงๆแล้วเนี่ยความคาดหวังของพ่อแม่ที่มีต่อต่อลูกเนี่ยควรจะอยู่ระดับไหนยังไงบ้างนะครับ
เรามีเครื่องมือ
สำหรับการจัดประชุมปฏิบัติการครูแนะแนวให้สามารถนำนักเรียนใช้เครื่องมือแนะแนวผ่านความชอบความสนใจ
ที่สองเนี่ย E ที่สองคือ E explore ครับ หลังจากที่นักเรียนและสุดท้าย E ที่สี่นะครับคือการ empower เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความหลากหลายนะครับจะได้เป็นข้อมูลเชิงลึกเพื่อประกอบการคิดตัดสินใจต่อไป
ในระบบ V-Space หลังจากนั้นครูแนะแนวจะนำเครื่องมือและจัดกิจกรรมแนะแนวนักเรียนกลุ่มเป้าหมายโดยนักเรียนจะเข้าไปประเมินศักยภาพและความสนใจของตนเองผ่านระบบออนไลน์
คุณครูก็ได้เห็นนะครับว่านักเรียนของฉันเนี่ยจริงๆแล้วสนใจอะไรนะครับจะได้สามารถเลือกเรียนเลือกสอนได้ตอบโจทย์นะครับ
ซึ่งจะทำให้ทราบความสนใจในการเลือกอาชีพ
แล้วก็ในกระบวนการที่เราจะมีโอกาสได้ร่วมกับทางศึกษาธิการภาคที่สองนะครับ
และมีความพร้อมสำหรับศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือสายอาชีพในอนาคต
จะเริ่มจากการ นะครับผมวีรพลวีรโชติประสิทธิ์นะครับเป็นซี อี โอ ของบริษัท University จำกัดนะครับ
โดยนำร่องในนักเรียนมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามจำนวนหนึ่งหมื่นคนจากห้าสิบ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นภารกิจสำคัญที่ทางสำนักงานศึกษาธิการภาคสองต้องดูแล
มีเพื่อนตามสังคม
โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา
พอเรียนจบมาปุ๊บเขาก็ไม่รู้จะทำงานอะไรนะครับโตขึ้นไปทำงานก็เนี่ยมีผู้ใช้งานมาเกือบเกือบสามแสนคนอยู่บนระบบของเรานะครับแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้ร่วมมือกับทางศึกษาธิการภาคสองนะครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและสำนักงานคณะกรรมการ ส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช. ในจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการและ
ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนแต่ละจังหวัดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยาก
ลองดูว่าในเชิงระบบแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับ
กรุงเทพมหานครค่ะ
ก็เลยเกิดความร่วมมือนี้ขึ้นมา ระบบ V-Space นะครับเราต้องการจะแก้ไขปัญหาอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่ หนึ่ง คือการที่เด็กไม่รู้จักตัวเอง เราอยากจะเริ่มจากคำว่า why วันนี้ทำไมเด็กถึงมาเรียน เขามาเรียนเพราะเพื่อน หรือมาเรียนเพราะต้องการจะได้อะไรบ้างนะครับ เราเริ่มจาก why ตัวนี้ก่อนนะครับ อันที่สองเนี่ยเราพยายามจะแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับ เราเห็นเด็กจำนวนมากเข้าไม่ถึงโอกาสทางการศึกษานะครับ โดยเฉพาะข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันคงน่าเศร้านะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยแค่อยากจะรู้จักตัวเองก็ต้องเสียเงินแล้วนะครับ วันนี้เรามาแก้สองปัญหานี้ แล้วเราแก้อย่างไร เรามี solution เรียกว่า สี่ อี นะครับ เริ่มจาก E ที่ หนึ่ง การมา evaluate รู้จักตัวเองก่อน ว่าเขาจริงๆแล้วเนี่ยชอบอะไรถนัดอะไรนะครับ อันที่สองเนี่ยพอรู้จักตัวเองปุ๊บออกไปข้างนอก E explore ครับ ไปค้นหาว่าโลกใบนี้เนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ ปัจจุบันเรามีประมาณ สองร้อยห้าสิบ อาชีพบนฐานข้อมูลของเรานะครับ เพื่อดูว่าเขาเนี่ยเหมาะกับอะไรบ้าง ทั้งสองส่วนนี้เราไม่ตัดสินเด็กนะครับ แต่ให้เด็กเนี่ยมีข้อมูลของตัวเอง แล้วก็เปรียบเทียบว่าเขาเหมาะกับอะไรบ้างแต่ละส่วนและตัดสินใจนะครับ จากนั้นไป E ที่สาม เมื่อมีเป้าหมายแล้วนะครับ เรามาดู gap ว่าวันนี้เขามีความรู้ทักษะขาดอะไรบ้างนะครับ E ที่ สาม คือ experience นะครับ เราจะมาเติมเต็มให้กับเขาเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปเป็นการ reskill upskill นะครับ และสุดท้าย E ที่ สี่ เป็นการ empower ตรงนี้คือการที่ให้เขาไปสู่เป้าหมายในชีวิตให้ได้จริงๆ คนอยากจะเรียนต่อแล้วก็จะมาสนับสนุน คนอยากจะไปทำงานแล้วก็จะมีระบบมาดูว่า เอ๊ะ งานประเภทไหนกันแน่ที่เหมาะกับเขานะครับ สี่ อี เป็นเหมือน solution หลักของ V-Space ครับ